ครับก็วันนี้มี request เข้ามานะครับผมว่าอยากได้วิธีการประมูลทรัพย์บังคับคดีนะครับแบบให้จบอยู่ในหน้ากระดาษแผ่นเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็น challenge ที่ค่อนข้างต้องบีบอัดนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะมาเขียนให้ดูกันนะครับ ก็อย่างอื่นนะก่อนอื่นเลยนะว่าขั้นตอนของการประมูลทรัพย์บังคับคดีนะครับสำหรับการประมูลเท่านั้นนะครับผมก็เพื่อให้มันกระชับนะครับ ผมจะแบ่ง ออกมาย่อยๆเป็นทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของการสแกนครับผม ก่อนที่เราจะไปประมูลใช่ไหมอย่างแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะหาทรัพย์มาได้ยังไงนะครับ หาทรัพย์จากที่ไหนก็แน่นอนนะครับ ในการสแกนเนี่ยก็จะเป็นเว็บไหนไปไม่ได้นะครับ ก็คือเว็บของกรมบังคับคดีเท่านั้นนะครับ ก็คือ LED นะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปที่เว็บของกรมเว็บไซต์กรมบังคับคดีได้นะครับ แล้วก็เลือก เขาเรียกว่าแพ่ง 1 2 3 4 5 6 ในกรุงเทพมหานคร หรือว่าต่างจังหวัดก็เลือกตามแพ่งของจังหวัดนั้นๆนะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะหาครับว่าในวันที่จะมีการประมูลวันต่างๆเนี่ยมีทรัพย์ไหนบ้างครับที่พร้อมขายนะครับ โดยอัตราส่วนนะในการสแกนเนี่ยผมจะบอกว่าในช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบครับว่าเจอทรัพย์ที่ถูกใจแล้วเนี่ยเราต้องวิ่งไปดูทรัพย์เลยเพราะมันจะเป็นการที่สิ้นเปลืองนะครับ ต่อให้เรา มีเวลามากขนาดไหนอย่าลืมว่าเราก็ต้องเปลืองน้ำมันในการวิ่งรถนะครับดังนั้นเนี่ยตอนช่วงที่เราสแกนเนี่ยให้ เผื่อใจไว้เลย อย่าชอบแค่ทรัพย์เดียวครับ หามาให้เยอะเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ พอเราสแกนมาเนี่ยเราจะได้บ้านที่เราต้องการนะครับ มาแบบจำนวนเยอะมากๆเลย สมมุติว่านะเรายังใช้อัตราส่วนนี้ได้เสมอก็คือ 10 หยิบ 1 10 หยิบ 1 ก็คือถ้าเราเจอบ้านสัก 10 หลังเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสไปจน process ของการซื้อได้เนี่ยสักหลังหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย หามาแค่ 1 หลัง 2 หลังแล้วยังจบประมูลไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งท้อนะครับหามาก่อนหามาเยอะๆก่อนหามาสัก 10 หลัง 10 หลังเราเอามาทำอะไรครับ อย่างแรกเนี่ย10 หลังเนี่ยเราควรจะต้องหาเรื่องของราคาตลาด พอเราได้ราคาตลาดมาแล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าราคาที่มันเริ่มประมูลเท่านี้แล้วราคาตลาดขายเท่านี้ มันมี gap เพียงพอไหมที่ว่า ทรัพย์เนี้ยมันดีนะ เราชอบนะ ราคาตลาดกับราคาเริ่มประมูลมันเบียดกันมากเลย สุดท้ายเนี่ยไปซื้อมาแล้วมันก็ไม่เกิดกำไรถูกไหมหรือต้องรอลดสัก 10% 20% 30%บางทีทรัพย์มันอาจจะไม่ได้รอลดราคาไปจนถึงขนาดนั้น ก็ ไป survey ก็เสียเวลาเปล่าๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเลือกราคาตลาดมันมี gap มีกำไรสามารถประมูลได้ เราถึงจะไป step ที่2นะครับก็คือการขั้นตอนนี้ครับ ทรัพย์ที่มันผ่านเกณฑ์ในการสแกนแล้วเนี่ยเราค่อยขับรถไปดูสภาพจริงนะครับว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยมันมีคนอยู่ไหมมีคนอยู่ไหมหรือว่าบ้านเป็นบ้านร้างนะครับ มีคนอยู่หรือว่าไม่มีคนอยู่ เพื่อที่จะประเมินงบในการ เจรจาเผื่อในการเจรจาต่อรองเผื่อ lead time ในการขนย้ายนะครับผมหรือว่าทรัพย์เนี่ยถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ยมันก็สามารถเริ่มงานได้เลยสมมติถ้าเราประมูลได้ใช่ไหมเราก็สามารถเริ่ม renovate ได้เลย มันก็จะ lead time มันก็จะสั้นลงระยะเวลาใช้มันก็จะน้อยลงนะครับ รวมไปถึงการเข้าไปดูหน้างานเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นสภาพของบ้านครับว่าร้าวไหม มีปลวกไหม บ้านทรุดขนาดไหน นะครับหรือว่ารั้วมันพังไหมต้องประเมินค่า renovate นะครับสิ่งนี้ที่เราจะได้คือค่า renovate ในใจนะครับในใจว่าเฮ้ยไปดูสภาพงานจริงแล้วรู้ว่าอะไรเสียไม่เสียเราอาจจะช่วงแรกๆที่เราทำเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าค่า renovate มันจะเท่าไหร่แต่เราอย่างน้อยเราจะรู้แล้วว่ามันมีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้างแน่ๆแค่ภายนอกนะ บางคนบอกเฮ้ยแล้วเราไม่เห็นภายในไม่เห็นสภาพบ้านภายในอย่างเงี้ยมันจะทำยังไงได้บ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงเนาะหลักการในการประเมินค่าซ่อมเนี่ยในคลาสเองเนี่ยของการทำทรัพย์บังคับคดีเนี่ยมันจะมีขั้นตอนง่ายๆในการประเมินไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ขอข้ามไปก่อนให้เราแค่ดูสภาพภายนอกเราก็จะสามารถประเมินงบของ renovate ได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับพอเห็นหน้างานจริงแล้วสิ่งที่เราต้องเอากลับมาทำก็คือการ analyze คืออะไร ในช่วงแรกเราสแกนมาเนี่ยเราแค่รู้ราคาคร่าวๆถึงเวลาจริงเราต้องมานั่ง breakdown ครับว่าเฮ้ยค่าโอนถ้าสมมติซื้อมาได้เนี่ยค่าโอนโอนเท่าไหร่นะครับค่า renovate จริงเท่าไหร่ ค่าต้องเสียค่าภาษีอะไรเท่าไหร่ตอนขายอีก ค่าโอนขายค่าคอมมิชชั่นค่าการตลาดยิง ad นะครับหรือว่าแม้แต่กระทั่ง งบนะครับสิ่งที่เราสรุปออกมาสุดท้ายของการทำ analyze คือเราจะประมูล เท่าไหร่นะครับไอ้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันเป็นการเตรียมการครับว่าถ้าเรา blank ไปเลยเฮ้ยมันมี gap แล้วรู้แล้วว่าบ้านหลังเนี้ยขายอยู่ที่ราคา5ล้านนะครับ ถึงเวลาไปประมูลเฮ้ยประมูลแค่3ล้านเอง3ล้านมันเพียงพอจริงเปล่าไหนจะค่าโอนซื้อโอนขายค่า renovate เกิดสภาพบ้านข้างในมีปัญหาอีกค่าคอมมิชชั่นอีกค่าการตลาดอีกถ้าไม่คำนวณว่าจะต้องประมูลจบที่ราคาเท่าไหร่ครับ แล้วการไปเสี่ยงวัดหน้างานหรือว่าไปถึงหน้างานเวลาเรายกประมูลนะเราจะมีความแบบอยากได้เป็นทุนอยู่แล้วเฮ้ยฉันเหนื่อยแล้วว่าฉันไปหามา10หลังแล้วถ้าแบบหลังนี้ไม่ได้อีกเนี่ยก็เหนื่อยฟรีดิสู้เอาทรัพย์มาติดมือไว้ก่อนแล้วกำไรมากน้อยช่างมันอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ผิดเนาะมันจะไม่คุ้มค่าเอานะครับผมดังนั้นเนี่ย analyze มาเพื่อหาราคาประมูล ในการเข้าไปยกนะครับสุดท้ายครับคือ ขั้นตอนของการประมูลแล้วนะครับขั้นตอนของการประมูลเนี่ยมันจะช่วยอะไรเราได้นะครับเราจะรู้แล้วว่าหน้างานไอ้ตารางเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย งบทั้งหมดเนี่ยการทำ feasibility การประเมินค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปถึงหน้างานมันต้องวัดอีกว่า เฮ้ย ราคาเนี่ยมันยก ราคายกสู้เนี่ย มันถึงเกณฑ์หรือยัง มันแตะ limit ไหมคำว่า limit ของการประมูลนะครับบางครั้งเนี่ยผมก็บอกตามตรงว่าเรามีการประมูลเกินเป้าเพียงแต่ว่ามันอยู่เกินอยู่ใน scope อะไร scope ที่เรามองว่าเฮ้ยค่า renovate ที่เรา plan เอาไว้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปบีบ cost เอาหรือว่างบประมาณเขาเรียกว่างบของการยิงทำการตลาด ad เนี่ยบางทีเราทำไปเยอะๆเราจะรู้แล้วว่าเรามีกลุ่มลูกค้าที่รออยู่แล้วหาบ้านโซนนี้อยู่แล้วงบการตลาดมันอาจจะใช้ไม่ถึงเราก็ไปบีบงบเอานะครับดังนั้นเนี่ย ในหน้างานจริงๆเนี่ยถ้าเรามีราคา ทุนของทุกอย่าง หรือว่า limit ของทุกอย่างเนี่ยไอตารางที่เราทำเนี่ยใบฟีดของเราเนี่ยเราจะสามารถสู้ราคาได้ในจุดที่ยังมีกำไรเหลืออยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย สี่ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ จริงๆ การประมูลเนี่ยมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายหรอกมันอยู่ที่ว่าเราเตรียมการบ้านในแต่ละขั้นตอนมามากน้อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง การหาทรัพย์เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเป็นแค่หนึ่งเราทำมาสี่ขั้นตอนเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นแค่1ใน3นะ1ใน3การทำกำไรจากการประมูลทรัพย์บังคับคดีนะครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนทายว่า มันมีส่งผลประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยการหาทรัพย์ เตรียมการในขั้นประมูลอ่ะมันส่งผลแค่ 10%เท่านั้นเอง ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นการที่เรายังไม่ได้ใช้เงินเยอะเลย แต่เราใช้ทุนเรื่องเวลากับต้นทุนบางอย่างค่าน้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ไปกับการเตรียมข้อมูลเพื่อให้เราได้ทรัพย์มาในปริมาณในราคาที่ดีที่สุด คุ้มค่าที่สุด ถามว่า 10%เนี่ยที่มันสำคัญคืออย่างน้อยอ่ะเรามั่นใจได้แล้วว่าต้นทุนเราต่ำนะครับต้นทุนเราต่ำเราต้องไปเจอกับปัญหาอะไรอีก 20%ที่มีความสำคัญก็คือเรื่องของ renovate ถูกไหมเพราะว่าปัญหาเนี่ยถ้า ไม่สามารถควบคุมได้ เราจะไปเจอช่างที่ ทิ้งงานหรือเปล่า เบิกเงินเกิน ราคาไม่สมเหตุสมผลนะครับ การควบคุมงาน renovate ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญเหมือนกัน แต่สุดท้ายละต่อให้เราควบคุมต้นทุนมาต่ำควบคุมงบ renovate ได้นะครับ อีก 70%ที่เหลือครับ คืองานขายนะครับ เงินจะไม่มานะครับ ถ้าขายไม่ได้ถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ย การขายเลยมีบทบาทสำคัญมากนะครับ กับ ในการประมูลทรัพย์บังคับคดีถูกไหมเพราะเรารู้อยู่แล้วกำไรอยู่ตรงหน้ากำไรหลังนี้700,000แต่ขายไม่ได้ก็คือกำไรเป็นศูนย์ดังนั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้ครับว่าทรัพย์บังคับคดีเราจะขายกับใคร ขายกับคนกลุ่มไหน ขายยังไง เพื่อที่สุดท้ายภาพทุกอย่างเนี่ยมันจะสะท้อนออกมาเลยว่า ขายทรัพย์แบบนี้ ขายคนแบบนี้ ควรจะ renovate ประมาณไหน renovate ราคาเท่าไหร่นะครับ และส่งผลให้ เราควรจะประมูลทรัพย์มาในราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีอยู่ในคอร์สนะครับผม ของประมูลบังคับคดีนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับใน 7D นะครับผมขอบคุณครับ